กำลังคิดจะไปหาหมอเพื่อแก้ไขปัญหาโรคซึมเศร้า เรามาลองดูกันว่าเบื้องต้น เราจะแก้มันยังไง อย่างแรกครับที่ผมแนะนำนะฮะ หยุด เปรียบเทียบ หยุดการเปรียบเทียบ เรากับคนอื่น เวลาที่เรากำลังเศร้าและเห็นคนอื่นมีความสุขเพื่อนเรามีความสุขเพื่อนเราไปกับแฟน แน่นอนครับ ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณคงหลีกไม่ได้ที่คุณจะรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ผมจะบอกความจริงให้พวกคุณเข้าใจ เพื่อนคุณกำลังมีความสุขไปกับแฟนของเขาหรือคุณเห็นคนกำลังเดินจับมือกัน คำตอบของความสำเร็จด้านความสัมพันธ์มันไม่ได้แค่นั้นฮะ ในวันนี้เพื่อนคุณอาจจะมีความสุขในช่วงเวลาที่คุณทุกข์ แต่อีกเดือนถัดไป เขาอาจจะทุกข์ก็ได้ ในวันนี้เขาแฮปปี้ แต่ในอีก5 เดือน หรืออีก5 ปีก็ได้ เขาอาจจะกลับมาอยู่ในสถานะเดียวกับคุณตอนนี้ที่คุณนั่งร้องไห้ดูเขาอยู่ ในขณะที่คนบางคนเดินจูงมือกัน ความทุกข์อาจจะอยู่ในใจเขาก็ได้ แต่เขาไม่จำเป็นต้องมาบอกให้คุณรู้ ดังนั้นฮะอย่าไปใส่ใจว่าใครจะมีความสุขแค่ไหนนะฮะ จึงมาเป็นที่ข้อ2ครับผมครับโฟกัสภายในตัวคุณเท่านั้น นะฮะ โฟกัสภายในตัวคุณเท่านั้นหมายความว่ายังไงครับ คุณมีอะไรที่มันดี คุณมีอะไรที่มันเจ๋งอยู่แล้วนะครับคุณมีของดีอยู่ในตัวผมเชื่อและผมเชื่อจริงๆว่าคนแต่ละคนมันมีความเจ๋ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบว่าพ่ายแพ้จากในเรื่องบางเรื่องคุณจะอาจจะชนะในเรื่องอีกแบบนึงที่ใครไม่รู้ พวกคุณทุกคน คุณไม่ต้องกังวลหรอกครับว่าคุณแบบไม่มีอะไรดี ไม่เจ๋งพอสู้ใครไม่ได้ ผมยอมรับครับ คุณไม่ได้เจ๋งที่สุด ผมกล้าบอกเลยว่าพวกคุณ แม้แต่ผมเองก็ไม่เจ๋งที่สุดแต่ผมรู้ ว่าอะไร ในตัวผม ที่ดีกว่าคนทั่วไป สมมติว่าแค่คุณเป็นคนเล่นกีตาร์เป็นน่ะคนทุกคนมึงไม่ได้เล่นกีตาร์เป็นหรอกถูกป่ะ คุณคนร้องเพลงเก่งอ่ะจริงคนร้องเพลงเก่งกว่าคุณมีเก่งกว่าคุณมี ทุกคนจะสนทำไมอ่ะในเมื่อคนร้องเพลงเป็นมันไม่ได้เป็นกันทุกคน นี่เป็นข้อ2ฮะโฟกัสในสิ่งที่คุณมี อย่างที่3ครับผม พยายามนะครับที่จะกล้าจะเดินออกจาก comfort zone ก็คือจุดที่มันรู้สึกว่าปลอดภัยหรือว่าจุดที่มันแบบ อบอุ่นเหลือเกินอ่ะ จุดขี้เกียจของคุณแล้วกันการที่คุณอยู่บ้านแล้วก็สั่ง KFC หรือว่ายาโยอิหรือว่าพิซซ่าฮัท ทุกอย่างนะฮะการที่คุณเอาแต่อยู่แล้วก็ไม่อยากเจอใคร คุณต้องทำอะไรบางอย่าง คุณต้องออกมา ใครชวนคุณคุณปฏิเสธ ไม่เป็นไรหลังจากวันนี้ ถ้าชีวิตคุณมันแย่ คุณรับคุณ say yes คุณโอเคที่จะออกไป คุณตอบรับคำเชิญต่างๆนานาเฮ้ยเขาจะชวนคุณไป hang out เขาจะชวนคุณไปพัฒนาสังคมเขาจะชวนคุณไป ศึกษาด้านนู้นด้านนี้ชวนไปธรรมะชวนคุณไปทำนู่นทำนี่นะครับ ไปเถอะครับ กล้าเสี่ยงนะครับ บ้างนะเสี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆเขาบางคนไม่อยากใช้คำว่าเสี่ยงเพราะมันดูอาจจะมีข้อแย่นะฮะ ความท้าทายนะกันความท้าทายนะกันกล้ารับความท้าทายบางอย่างนะครับ เปลี่ยนอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำสิ่งที่เราทำดีอยู่แล้วทำได้ดีขึ้นอีก ก็ทำไปทำให้มากขึ้นนะฮะทำให้มากขึ้นอีกทำให้มันเจ๋งขึ้นอีกใครที่เขาชมคุณเรื่องอะไรเอาจุดเด่นมาเชฟนิดหนึ่งนะฮะเอามา ปั้นนิดหนึ่งคุณจะเป็นคนที่เจ๋งมากเกินกว่าที่คนอื่นจะตามทัน ครับผมนี่คือ3ข้อนะฮะอย่างแรกหยุดเปรียบเทียบอย่างที่2โฟกัสสิ่งที่ตัวเองมีนะครับไม่ว่าจะอาจจะเก่งด้านไหนก็ตามด้วยและอย่างที่3นะครับ take risk ถ้าคุณเก่งแล้วคุณมีกึ๋นคุณอาจจะต้องแบบเอ้ยคุณเจ๋งเรื่องการขายเปิดบริษัทก็ได้ถูกไหมฮะเอาเปิดบริษัทด้านการทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้มันก็เป็นความเสี่ยงบางอย่างแต่สิ่งที่ในสิ่งที่เราพอไหวเว้ยนะครับไม่เจ็บมากแล้วเจอกันใหม่กับ Live2Love ครั้งถัดไปสวัสดีครับ ปึ่งปึ่งปึ่งนะจ๊ะ